สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ FinSight AI Podcast รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวการเงินการลงทุนและนวัตกรรมสุดล้ำ วันนี้ผม TO ครับ
และดิฉันมินตราค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบริษัทที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้อย่างก้าวกระโดดนั่นก็คือ Tesla ค่ะ
Tesla ไม่ใช่แค่บริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้า แต่มันคือสัญลักษณ์ของนวัตกรรม พลังงานสะอาด และวิสัยทัศน์อันไร้ขีดจำกัดของชายที่ชื่อ Elon Musk ครับ
ใช่เลยค่ะทีโอ ก่อนที่เราจะลงลึกในแต่ละประเด็นเรามาทำความรู้จักกับ Tesla กันคร่าวๆก่อนดีกว่าค่ะ Tesla ก่อตั้งขึ้นในปี 2003 โดยมีเป้าหมายหลักคือการเร่งการเปลี่ยนผ่านของโลกไปสู่พลังงานที่ยั่งยืนค่ะ
และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา Tesla ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาทำได้จริง จากการเป็นผู้บุกเบิกรถยนต์ไฟฟ้า มาจนถึงการขยายธุรกิจไปสู่โซลูชันด้านพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่เก็บพลังงานแสงอาทิตย์ หรือแผงโซลาร์เซลล์
ถ้าพูดถึง Tesla สิ่งแรกที่หลายคนนึกถึงคงหนีไม่พ้นรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV นะคะทีโอ
แน่นอนครับมินตา Tesla ได้ปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์ โดยการพิสูจน์ให้เห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้า ไม่เพียงแต่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังสามารถให้ประสิทธิภาพความเร็วและความหรูหรา ได้ไม่แพ้รถยนต์สันดาปภายในเลย
จากโมเดล S ที่เปิดตัวในปี 2012 ซึ่งสร้างความฮือฮาให้จากวงการ มาจนถึงโมเดล 3 ที่ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเข้าถึงง่ายขึ้น และ Cybertruck ที่ดีไซน์ล้ำยุคสุด
และไม่ใช่แค่เรื่องของตัวรถยนต์เท่านั้น Tesla ยังสร้าง Ecosystem ที่สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่าย Supercharger ที่ช่วยให้การเดินทางไกลด้วยรถยนต์ไฟฟ้าเป็นไปได้จริง
ๆ หรือระบบ Autopilot ที่เป็นก้าวสำคัญของเทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติ ที่ถึงแม้จะยังต้องมีการพัฒนาต่อไป แต่ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าทึ่ง
และนอกเหนือจากรถยนต์ไฟฟ้า Tesla ยังมีบทบาทสำคัญในธุรกิจพลังงานสะอาดครับเมนรา
ถูกต้องค่ะ Tesla Energy เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญของวิสัยทัศน์ในการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานยั่งยืน พวกเขามีผลิตภัณฑ์อย่าง Powerwall ซึ่งเป็นแบตเตอรี่สำหรับบ้าน ที่ช่วยเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ที่ผลิตได้จากแผงโซลาร์เซลล์
ทำให้เจ้าของบ้านสามารถใช้พลังงานสะอาดได้ตลอด 24 ชั่วโมง และลดการพึ่งพาพลังงานจากสายส่งหลักได้อีกด้วย และยังมี Megapack ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่สำหรับภาคอุตสาหกรรมและโครงข่ายไฟฟ้า
สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า Tesla ไม่ได้มองแค่การขับเคลื่อน แต่ยังมองถึงการสร้างระบบนิเวศพลังงานสะอาดแบบครบวงจร ตั้งแต่การผลิต การจัดเก็บไปจนถึงการใช้งานจริง
และหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อน Tesla ให้มาได้ไกลขนาดนี้ คงหนีไม่พ้นชายที่ชื่อ Elon Musk ครับมินตา
ใช่เลยค่ะ Elon Musk ไม่ใช่แค่ CEO แต่เขาคือ Visionary ผู้ที่กล้าฝันใหญ่ กล้าลงมือทำในสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นไปไม่ได้
ความคิดสร้างสรรค์ ความทะเยอทะยาน และความสามารถในการผลักดันให้โปรเจกต์ต่างๆ กลายเป็นจริงได้คือสิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่น
แต่ในขณะเดียวกัน Elon Musk ก็เป็นบุคคลที่มีประเด็นให้พูดถึงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการบริหารที่อาจจะดูแปลกไปบ้าง หรือการสื่อสารผ่าน Twitter ที่บางครั้งก็สร้างความผันผวนให้กับตลาดหุ้น
ซึ่งก็เป็นทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับมินตา ในแง่หนึ่งมันสร้างความสนใจและทำให้ Tesla เป็นที่พูดถึงอยู่เสมอ แต่ในอีกแง่หนึ่งก็อาจจะสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนได้เช่นกัน
นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ Tesla ไม่เหมือนกับบริษัทอื่น ๆ และเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของพวกเขาค่ะ
แล้วอนาคตของ Tesla ล่ะครับมินตาคิดว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ผมคิดว่า Tesla จะยังคงเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าและพลังงานสะอาดต่อไป แต่แน่นอนว่าการแข่งขันจะดุเดือดขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ
คู่แข่งจากทั้งบริษัทรถยนต์ดั้งเดิมที่เริ่มหันมาลงทุนใน EV อย่างจริงจัง และสตาร์ทอัพหน้าใหม่ที่เข้ามาในตลาดก็มีจำนวนมากขึ้น
สิ่งที่ Tesla ต้องเผชิญคือการรักษานวัตกรรมและประสิทธิภาพการผลิตให้เหนือกว่าคู่แข่ง และการขยายตลาดไปยังภูมิภาคต่างๆ ทั่วโลก
และไม่ใช่แค่เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นธุรกิจพลังงานสะอาดของ Tesla ก็มีศักยภาพในการเติบโตอย่างมหาศาลเช่นกัน เพราะเทรนด์ของโลกกำลังมุ่งสู่พลังงานยั่งยืนอย่างชัดเจน
ภาพของ Tesla ในอีก 10 ปีข้างหน้าอาจจะไม่ใช่แค่ผู้ผลิตรถยนต์ แต่เป็นบริษัทเทคโนโลยีครบวงจร ที่ขับเคลื่อนโลกด้วยพลังงานสะอาดและ AI
สรุปแล้ว Tesla คือบริษัทที่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับโลก ไม่ว่าจะเป็นในด้านของยานยนต์หรือพลังงาน
และสิ่งที่น่าจับตามองต่อไปคือ Tesla จะสามารถรักษาสถานะความเป็นผู้นำและผลักดันวิสัยทัศน์ของ Elon Musk ให้เป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหน
ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้รายการ FinSight AI Podcast ต้องขอลาไปก่อน
พบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ